วัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการดูว่า application อะไรในโทรศัพท์มือถือของเรากินแบตเตอรี่เยอะ เออ เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าอีแบอีแอปนี้จะเอาไว้ได้ไหมหรือจะควรจะเอามันออกไป <laughs> อันนี้เราอยู่ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า เครื่องอื่นมีไหม ไปลองหาเอานะพี่ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่เครื่องนี้มันมีให้เราดูเราก็ดูดูสักหน่อยนึงก็แล้วกันดูว่า แอปอะไรกินแบตเราเยอะเออในอันนี้เราเราใช้งานข้ามวันข้ามคืนดูแบตเตอรี่จะสังเกตเห็นว่าเหลือน้อยมากเลยนะตอนนี้เราเหลือแบตน้อยมากเพื่ออะไรเพื่อดูว่าเราใช้อะไรเยอะแต่จริงๆแล้วเครื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอก Facebook ก็ไม่ค่อยได้เปิด ไลน์ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันอยู่อีกเครื่องนึงอะนะเออแต่ถามว่ามีไหมในเครื่องนี้มันก็มีนะแต่ว่าไม่ได้ใช้งานเป็นหลักนะเอออะไรประมาณอย่างนั้นนะนะแต่เราไปดูตรงไหนล่ะดูว่าแอปแอปอะไรมันใช้แบตเตอรี่เราเยอะเออรวมไปจนถึงการประหยัดพลังงานในฟังก์ชันของแบตเตอรี่เนี่ยนะเอาเราไปดูสิในตั้งค่า แล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างซะหน่อยหนึ่งนะแล้วเราก็จะไปเห็นคำว่าไม่หน่อยเยอะเหมือนกันวิโอเคแบตเตอรี่และประสิทธิภาพอ่ะกดลงไปในนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่แค่นี้เอง โอเค อันนี้จะมีเรื่องสถิติการใช้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เราก็กดเข้าไปดูได้มันจะมีสถิติว่าเราใช้งานอะไรเยอะแค่ไหนยังไงเราใช้อะไรเยอะเอาง่ายๆดีกว่าเอออันนี้เนี่ยเครื่องนี้เนี่ยเราตั้งเอาไว้เป็น เป็นตัวแม่เออเป็นตัวแม่ก็คือมีซิมอินเทอร์เน็ตอยู่ในนี้แล้วก็แชร์ hotspot Wi-Fi ให้เครื่องอื่นใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่โทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยใช้เยอะถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเหตุผลก็คือมันไม่ค่อยได้ใช้ได้แต่แชร์คนอื่นเขาใช้แม้จะปิดเครื่องดับเครื่องมันก็ใช้มันก็กินแบตอยู่อย่างนั้นแหละเออแต่ในนี้เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเห็นว่าอ่าลื่นลงไปสักหน่อยหนึ่งก็จะเห็นว่าอ่าในนี้ก็จะมีแอปที่กินกินแบตเยอะอะไรเงี้ยนะเยอะระดับหนึ่งด้วยเหตุผลทำไมอ่ะก็ใช้เยอะพี่ก็เปิดเรื่อยเลยเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เปิด ไปเก็บเหรียญมาเป็นส่วนลดอะไรอย่างนั้นนะเออนะอ่านอกนั้นก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานใช้การอะไรเดี๋ยวรูดดูไม่มีอะไรเลย ไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะไม่ค่อยได้เปิดไงในนี้มันจะมีนะอีกอันที่จะพูดถึงก็คือเรื่อง ฟังก์ชันหรือตัวประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยเอออันนี้เนี่ยเออแนะนำว่าไม่ควรไม่ควรใช้ <laughs> ทำไมอ่ะเอออันนี้บอกเล่าประสบการณ์ผมเคยใช้นะไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ใช้แล้วรู้สึกไม่ดีเลยทำไมอ่ะมันมันไม่ real time เข้าใจไหมคือบางทีเราเปิดฟังก์ชันประหยัดแบตเตอรี่แน่นอนมันมันพยายามหยุดการทำงานทุกอย่างของเครื่องเพื่อให้มันประหยัดพลังงานถูกไหมมันก็ใช่ถูกมันประหยัดแบตเตอรี่ถูกแล้วแต่ว่า เออบางทีคนไลน์มาลูกค้าไลน์มามันไม่เด้งไม่ดังอะนะพี่นะมันประหยัดแบตเตอรี่ไงมันมันก็เลยไม่ real time ไม่บี้ไง โอ้ไม่ real time ลูกค้าถามอะไรมาเราก็ไม่เห็นไงบอกมันไม่เด้งไม่ดังอ่ะโอ้ไม่เด้งไม่ดังปั๊บอ่างานงอกเลยคันนี้ งานงอกเลยงานงอกเลยลูกค้ารอนาน เบื่อแล้วไปซื้อร้านอื่นเลยแล้วก็ไปซื้อของของเราอะไรอย่างงี้ไงเราก็ไม่ไม่รู้ติอันนี้แล้วแต่คุณชอบนะ ถ้าคุณมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมีความเป็นส่วนตัวสูงหมายถึงว่าความโลกส่วนตัวของคุณสูงสูงเนี่ยนะแล้วไม่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านชาวเมืองเขาและไม่ได้สนใจว่ามันจะต้อง real time เลยนี่คือในคงในเครื่องนี่มันไม่จำเป็นหรอก มันไม่จำเป็นว่าคุณไลน์มาเดี๋ยวนี้ต้องตอบเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นผมนานๆถึงจะเข้ามาดูมาตอบทีนึงอ๋อโอเคนี่คุณเปิดพลังงานเปิดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่มันน่าจะโอเค ทำไมอ่ะเออมันไม่คือเราไม่สนใจชนชนชาวโลกไงเราก็ไม่ได้จำเป็นไงมันจะรวนเจริญก็ช่างมันมันอยู่ในมือเราไม่รวนตอนที่เราเปิดใช้งานก็โอเคถ้าอย่างนั้นคุณก็เปิดใช้ตัวประหยัดแบตเตอรี่ได้มันน่าจะโอเคแล้วก็ดีด้วยเพราะมันก็ประหยัดแบตเตอรี่ให้คุณไง โอเคไหมแต่ถ้าแบบ เออคุณต้องการความรวดเร็ว real time ถามเดี๋ยวนี้ตอบเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้เออคุยกันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าคุณก็ไม่ควรจะเปิดมันขึ้นมาใช้งานเพราะหลังจากเปิดแล้ว โอ้โหสูดลมหายใจหนาวเหน็บกว่ามันจะกลับไปเข้าที่เข้าทางอีกทีหนึ่งใช้เวลานะพี่พอปิดพี่ปิดแม้จะปิดฟังก์ชันตัวประหยัดพลังงานแบตเตอรี่แล้วก็ตามนะแต่ว่าเออมันไม่ยอม มันมันไม่ยอมมันก็มันก็งงแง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 งอยู่สักพักหนึ่งอะกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางอะโอ้โหอ่วมอรไทยเลยเพราะฉะนั้น ฟังก์ชันนี้อาจจะเหมาะกับใครบางคนแต่ไม่เหมาะกับใครบางคนต้อง ชั่งใจพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจเปิดฟังก์ชันประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ขึ้นมาถามตัวเองก่อนว่าชอบ real time ไหมถ้าชอบ real time ตอบเดี๋ยวนี้ตอบถามเดี๋ยวนี้ตอบเดี๋ยวนี้แชทเชิดกับเพื่อนมันต้องรวดเร็วเออคุณไม่ควรเปิดไฟใช้งานฟังก์ชันนี้แต่ถ้าคุณคิดว่า มันจะดังก็ช่างมันไม่ค่อยได้สนใจอยู่แล้วอายพี่เปิดไปเลยพี่ ว่างๆพี่ค่อยเข้ามาดูอย่างนี้เปิดไปเลยก็จะประหยัดแบตเตอรี่มันก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็ประหยัดอยู่แล้วพูดก็พูดเถอะ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้แต่จะจะเปิดก็ตามใจแต่ก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์มันไม่ค่อย work อะไรสำหรับผมนะอ่ามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องดูนอกจากดูว่าแอปไหนมันใช้กินแบตเยอะแล้วก็เรื่องตัวประหยัดแบตเตอรี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เล่าให้ฟังคุณก็ไปเลือกเล่นเอาก็แล้วกัน ถ้าอยากเล่นก็ลอง แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ